สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนินชวาซาโล วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ สิบหก ข้อค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มกันข้อแรก เวกเตอร์ A จะขนานกับเวกเตอร์ B ตรงกับเงื่อนไขในข้อใดต่อไปนี้ การขนานกันจะอยู่ในรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ ข้อแรกเขาบอกว่า เวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B มีทิศเดียวกัน ซึ่งการขนานกันเป็นเส้นตรงกันแบบนี้ เส้นตรงจะมีทิศเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นจะไปทิศทางเดียวกัน ดังนั้นข้อ A ถูกต้องค่ะ ข้อสองบอกว่าเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B มีระยะห่างระหว่างเวกเตอร์เท่ากัน การขนานกันระยะห่างระหว่างระหว่างตรงนี้มันต้องเท่ากันอยู่แล้วไม่เบี้ยวกัน ถ้ามันเบี้ยวกันเขาไม่เรียกกันว่าขนานนะคะ ดังนั้นข้อสองถูกต้องค่ะ ข้อสาม เวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B มีทิศทางตรงกันข้ามกัน ซึ่งทิศทางของเส้นตรงอ่ะสามารถไปทั้งสองทาง ไม่ก็ไปทางเดียวกันก็ได้ ไปคนละทางกันก็ได้ ดังนั้นข้อสามก็ถูก ดังนั้นตอบข้อสี่ก็คือถูกทุกข้อนั่นเอง ข้อต่อไป จากรูป A B C D E F เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าที่ที่กำหนดให้ A B นี่ตรงนี้ A B เท่ากับเวกเตอร์ U ส่วน B C เท่ากับเวกเตอร์ V C D เท่ากับเวกเตอร์ W นั่นเอง ข้อสามเขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์ A D ให้อยู่ในรูปเวกเตอร์ U เวกเตอร์ V หรือเวกเตอร์ W นั่นเอง เราก็ตั้งตั้งเวกเตอร์ A D ก็คือลากลากลูกศรไป A D ไปที่ D เลยนะคะ เดี๋ยวจะลูกศรไปเวกเตอร์ D มันเบี้ยว นี่ลากไปเวกเตอร์ D ไปที่ D ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์นั่นเอง A D เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ ใช่เป็นเวกเตอร์ลัพธ์มันจะเขียนไปได้ เวกเตอร์ลับก็คือเวกเตอร์ที่เราเขียนขึ้นมาเอง ดู เขียนขึ้นมาเองก็คือ เป็นเวกเตอร์ที่โจทย์ไม่ได้ให้แต่ว่าเราถามขึ้นมา เราก็ตั้งเลยก็คือ เอ ดี เวกเตอร์ เอ ดี เท่ากับ เอ บี บี ซี ซี ดี ก็คือเราจะลากจากหัวไปหางโดยผ่านตัวนี้ตัวที่เขาให้ ก็คือ เอ บี บวก บี ซี บวก ซี ดี นั่นเอง ซึ่งสามตัวนี้โจทย์ได้กำหนดไว้แล้วคือ เอ บี เท่ากับเวกเตอร์ U บวกด้วย บี ซี เท่ากับเวกเตอร์ V อ่า ซี ดี เท่า ซี ดี เท่ากับ เวกเตอร์ W นั่นเอง ซึ่งคำตอบตรงกับ ข้อสามนั่นเอง ต่อไปข้อสี่จงหาเวกเตอร์ บี ดี ให้อยู่ในรูปเวกเตอร์ U เวกเตอร์ V หรือเวกเตอร์ W เวกเตอร์ บี ดี ก็คืออยู่ในระหว่างนี้ลองดูนะคะ นี่ จาก B ไป D เลย เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือเวกเตอร์ บี ดี เท่ากับ บี ซี บวก ซี ดี เป็นเวกเตอร์นะคะ ซึ่ง บี ซี เขาได้ให้มาเช่นกัน เหมือนตะกี้เลยเป๊ะเลย บวกด้วย W นี่คือคำตอบตรงกับข้อข้อสี่นั่นเอง โอเค เรามาดูข้อ ข้อห้านะคะ ข้อห้าโจทย์บอกว่าจงหาเวกเตอร์ อี ซี ให้อยู่ในรูปเวกเตอร์ U เวกเตอร์ V หรือ เวกเตอร์ W เวกเตอร์ อี ซี อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ E ก็คือ ดินหัวนะคะ จากหลักละหลัก ลากไปตรงนี้เลยนะคะ เราก็ตั้งเหมือนตะกี้เลย ก็คือ เวกเตอร์ อี ซี เท่ากับ เวกเตอร์ อี ซี กับ อี ดี แล้วก็ ดี ซี ใช่ไหมคะ อี ดี บวก ซี ดี จะเท่ากับ อี ดี เข้าอยู่ขนานกับ เอ บี ดังนั้น มี I ก็คือเท่ากับเวกเตอร์ U บวกด้วย ซี ดี ซี ดี ก็หกเหลี่ยมใช่ไหมคะ เขาเท่ากันกับ ผิดแล้วนะคะทุกคน ดี ซี ตรงนี้ ใช่ มันคือ ดี ซี งั้น ดี ซี ก็คือ D กับ C มันมันคล้ายๆกับอันนี้ใช่ปะมันอยู่ตรงนี้ก็คือเท่ากับ W ซึ่งตรงนี้เท่ากับ W อ่ะ มันไม่ได้ติดลบใช่ปะเพราะว่ายอมาในยอไปทิศทางนี้ใช่ไหม แต่ว่าของเราก็คือ D ของเราก็คือ ก็คือ ดี ซี D ไป C ก็คือดังนั้นไปสลับไปส่วนทางกันก็คือ W ของเราจะติดลบนะคะ ทุกคนเข้าใจนะคะ ไม่งงนะคะเท่ากับลบ W นี่ค่ะ แล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ เพราะว่าบวกเจอลบเท่ากับลบใช่ไหมคะ ตอบข้อ ข้อสองใช่ไหม ใช่ ตอบข้อสองนั่นเอง เรามาต่อกันเลยนะคะ ข้อห้าเขาบอกว่าให้เวกเตอร์
Lebih.
A
Weh, baik tidak lah.
เท่ากับสามบวกสี่และเวกเตอร์ B เท่ากับหนึ่งลบสองจงหา A dot B A dot B เราตั้งเป็น เราตั้งให้มันเป็นเมทริกซ์ก่อนนะคะ ก็คือ A เท่ากับ ถ้าจะให้ dot แบบนี้
Bila?
เราตั้งให้มันเป็นเมทริกซ์ เลยนะคะ
Wow, malam ni.
ก็คือ A dot B เท่ากับ
Bagi kita Yunan lagi.
เราตั้ง ของเมทริกซ์ B ก่อนนะคะ คือหนึ่งลบสองคูณกันก็จะได้สามกับสี่เราก็คูณคูณแนวนี้เลยนะคะ เนี่ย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 โอเคใช่ไหมคะแล้วจากนั้นก็คูณก็เลยค่ะ A dot B เท่ากับหนึ่งคูณสามเท่ากับสามลบสองคูณสี่ดีลบแปดอ่ะดีแล้ว นี่ค่ะคำตอบ ต่อไปข้อหกกำหนดให้เวกเตอร์ A B เท่ากับสี่ลบหนึ่งลบสองจงหาขนาดของเวกเตอร์ A B นะคะ ก็คือเราจะตั้งออกไปแบบนี้เลยนะคะ เอาทั้งหมดมายกกำลังสองแล้วก็ใส่ root ใช่ไหมคะ ใช่ ใส่ root แบบนี้ยาวๆเลย แล้วก็ใส่สี่ยกกำลังสองบวกกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ก็จะได้ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยลบสองทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง แล้วก็ตั้งเลยค่ะสี่ สี่ สี่กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่สิบหกบวกด้วยลบหนึ่งลบหนึ่งคือลบคูณลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ลบหายไปเสร็จแล้วก็ลบสองคูณลบสองก็จะได้สี่ รถกันนะคะ แล้วก็เอามาบวกกันในรถก่อนนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกนี้ยี่สิบเอ็ดค่ะ จบค่ะทุกคน นี่คือคำตอบ no และนี่คือคำตอบนะคะ <coughs> ต่อไปเขาบอกว่า เออเขาบอกว่าให้เวกเตอร์ A เท่ากับ สาม สี่ และเวกเตอร์ B เท่ากับ หนึ่ง สอง จงหาผลบวก A บวก B และผลต่าง A ลบ B ตอบข้อ เจ็ด กับ แปด นะคะ ข้อ เจ็ด ก็คือผลบวกใช่ไหมคะ A บวก B แล้วก็ตั้งได้เลยค่ะ A ตั้งเป็น ตั้งเป็น absolute ได้ใช่ไหมคะ absolute ใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็จะได้ A บวก B เท่ากับ เท่ากับ สาม สี่ absolute แล้วก็เอามาบวกกันนะคะ หนึ่งกับสอง นี่ค่ะ จากนั้นก็มาบวกกันเลยนะคะ นี่บวกเป็นแถวแบบนี้นะคะ สาม หนึ่ง สี่ สี่บวกสองเท่ากับเจ็ดอ๋อหล่อเล่นค่ะหกค่ะ
ล้อเล่น
นี่ค่ะ
ล้อเล่น
นี่คือคำตอบนะคะ นี่ เข้าใจใช่ไหมคะ ในมุครูอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต่อไปก็คือ A ลบ B เราทำตาม
Gigi ya kamu.
เราทำตาม I A บวก B ได้เลยค่ะ แค่ แค่เครื่องหมายเปลี่ยนเท่านั้นค่ะ ก็คือเราก็จะเป็น absolute เลยนะคะ สาม สี่ แล้วก็เอามาลบกันอันนี้หนึ่ง สอง ก็ลบกันตามแนวนี้เลยนะคะ สามลบหนึ่ง ได้สองค่ะ สี่ลบสอง ได้สองใช่ไหมคะนี่ค่ะ A ลบ B คำตอบของมันนะคะ โอ้ เป็นอะไรเนี่ย นี่ค่ะ คำตอบของมัน ต่อไปคือข้อเก้า ข้อสิบ ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบสอง ยังให้ตอบ ใช้โดยใช้โจทย์นี้ใช่ไหมคะ ก็คือโจทย์บอกว่าให้เวกเตอร์ A เท่ากับ สอง สาม ห้า และเวกเตอร์ B และเวกเตอร์ B เท่ากับ สี่ลบสอง สอง นะคะ จงหาค่าดังต่อไปนี้ ผลบวก A บวก B โจทย์ให้ โจทย์ให้ A กับบวก B นี่เราใช่ไหมคะ เราตั้งเป็น absolute แบบนี้เลยค่ะ นะ เดี๋ยวเรามาทำกัน ก็คือ A บวก B ใช่ไหม A บวก B เท่ากับ เราตั้งเป็น absolute กันเลยค่ะ สอง สาม ห้า เอามาบวกกัน ก็จะได้ สี่ลบสอง เอ้ย ไม่ใช่นะคะ นี่คือลบหนึ่ง บวกเป็นแถวเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ สองบวกสี่เท่ากับหก สามบวกลบหนึ่งก็ได้เท่ากับสอง ห้าบวกสองเท่ากับ เอ้ย ไม่ใช่สี่ อ๋อถูกต้อง ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ ตั้งเป็น absolute หรือว่าเราจะตอบเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หก สอง เจ็ด นี่ค่ะ ตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่โจทย์บอก ถ้าโจทย์ไม่บอกก็เราตอบแบบนี้ได้เลย โอเคไหมคะจากนั้นก็ผลต่างจะให้เอา A B กับ A กับ B ใช่ไหมเอาลบกันเหมือนกันเลยค่ะตั้งเหมือนเดิมแค่เครื่องหมายเปลี่ยน อันนี้ค่ะนี่ค่ะเนี่ยค่ะดูนะคะดู มันง่ายเองทุกคนง่ายมาก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลบนะคะสี่ลบหนึ่งสองก็จะเท่ากับกับนี่เอามาลบกันนะคะทุกคนเครื่องหมายลบนี้เราต้องดูดีๆนะคะ
เงี้ยว
อย่าประมาทเด็ดขาดสองลบสี่ก็จะได้ลบสองใช่ไหมคะสามลบลบหนึ่งลบ
โหกิ
ลบเจอลบเท่ากับบวกใช่ไหมคะ เอามาบวกกันเลยค่ะ ก็จะได้สี่ห้าลบสองก็จะได้สามนั่นเอง นี่ค่ะคือคำตอบต่อไปยาฮีบอกว่า ผลคูณเชิงสเกลาคืออะไรคะ คืออะไรคะ นี่ไงคะนี่ไง <laughs> คือจะ dot นั่นเองก็คือเอามาคูณกันใช่ไหมคะนี่ไงเอามาคูณกัน ก็ทำเหมือน ตั้งเหมือนเมื่อกี้เลยแค่เอาเราสามารถเราสามารถสลับที่ได้เพราะว่าบวกจะสลับที่กันได้ใช่ไหมคะ โอเค่
ใช
ตอนนี้อาจารย์เอ๊ะครูจะตั้งตั้ง A ก่อนนะใช่ไหมคะ ตั้ง A ก่อนก็คือสองสามห้าเอามาคูณกันกับสี่ลบหนึ่งสองนี่ค่ะ จากนั้นก็จะเท่ากับสองสี่แปดสามคูณลบหนึ่งก็จะได้ลบสามห้าสองสิบนี่ค่ะคือคำตอบของ A dot B นั่นเอง ต่อไปก็คือขนาดแมกนิจูดของเวกเตอร์ A ขนาดแมกนิจูดของเวกเตอร์ A ก็คือเราตั้งเป็นเหมือนอันนี้เลย แมกนิจูดเหมือนอันนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เราทำเหมือนอันนั้นเลย แค่อันนี้เปลี่ยนแค่นี้ยังไงคะนี่ไงนี่ แล้วก็เอาทั้งหมดมา root แล้วก็ยกกำลังสอง โอ้ root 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 มันยาวมันได้เนี่ยเดี๋ยวจะรู้แค่ A ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำแค่แมกนิจูดของ A เออไม่เป็นไรค่ะ เอาสองกำลังสองบวกด้วยสามกำลังสองบวกด้วยห้ากำลังสองก็จะได้เท่ากับ A magnitude ก็จะได้สองสองสี่สามสามเก้าห้าห้ายี่สิบห้าเอามาบวกกันเลยนะใช่ไหมเก้าบวกสี่ได้สิบสามสิบสามบวกยี่สิบห้าเราตั้งนะคะ โอ้อุ๊บเอาเอาอะไรนะ เอามาบวกกันใช่ไหมเอายี่สิบห้า สามสิบแปด สามสิบแปดถอดรูทไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเป็นรูทเลยค่ะ นี่เพิ่มตอบข้อต่อไปนะคะ ข้อสิบสาม อันนี้เหมือนข้อนั้นเลยโยให้โจทย์มาแล้วก็ให้ให้ตอบในข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า จุดให้เวกเตอร์ A เท่ากับสามบวกสี่และ B เท่ากับหนึ่ง หนึ่งลบสอง ถ้าเขาไม่ให้ด้านหน้านี้ เราแทนเป็นหนึ่งได้เลยใช่ได้เลยได้เลยค่ะ ก็คือ อันนี้คือหนึ่งลบสองใช่ไหมจะหาค่าดังต่อไปนี้บอกว่าหาขนาดของเวกเตอร์ A และ B ขนาดของเวกเตอร์ A และ B ยังไม่ได้บอกว่า A B ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไม่ได้หา A B เราหาของ absolute เราหาของ absolute A กับ absolute B โอเคใช่ไหมคะ โอเค เราจะหาของหาเอ่อ absolute A ก่อนนะคะ นี่เราก็ตั้งเหมือนตะกี้เลยหนึ่งของของ A ก็คือสาม นี่ทำแบบนี้ นี่เราก็ตั้งตั้งเลยค่ะ กำลังสองบวกด้วย สี่ กำลังสอง อ๋อนี่นะคะ แล้วก็จะได้สามสามเก้าบวกสี่สี่ สี่สี่สิบหก ก็จะได้เท่านี้ แล้วก็เอามาบวกกันก็จะได้ ก็จะได้ยี่สิบห้าถอดรูทก็จะได้ห้านั่นเอง ทำไมรู้สึกว่ามันเหมือน ต่อไปก็หาของ หาของ หา b absolute b หา absolute b นะคะ ก็ตั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้เป็นลบสองใช่ไหมคะทุกคน โอเค เอามาบวกกับลบสองค่ะ ใช่ไหม นี่ก็จะได้หนึ่งทั้งหมด เอ้ยไอไอก็ก็คือหนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย ลบสองทั้งหมดกำลังสองค่ะ ก็จะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกสองสองสี่ลบหายไปใช่ไหมก็จะได้ root ห้านั่นเอง นี่ของ absolute b นะคะ ต่อไปก็คือ จงหาค่าผลบวกของเวกเตอร์ A บวก B เราก็ตั้งเลยค่ะ อันนี้ง่ายมากทุกคน ทุกคนทำได้แน่นอน A บวก B ก็เราก็ตั้งเลยนะคะ เราตั้งเป็น แบบนี้เลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย ก็คือ A ก็คือสามกับสี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือหนึ่งกับลบสองเอามาบวกกันจะเท่ากับ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกลบสองก็จะได้สองนั่นเอง นี่คือคำตอบ ต่อไปก็คือ จงหาผลคูณ dot product ของ vector A B dot product ก็คืออันนี้แหละค่ะ นี่นี่ทุกคนดูนะคะ นี่คือ dot product ค่ะ ก็คือผลคูณ ใช่ไหมคะ dot product ก็คือผลคูณใช่ไหม dot ผลคูณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ตั้งเลยนะคะ A dot B เท่ากับ ก็จะได้เอามาคูณกันค่ะ สาม สี่ คูณด้วยหนึ่งลบสองนี่ค่ะ ก็คูณตามปกติเลยนะคะ สาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สอง แปด กลายเป็นลบแปด นี่ค่ะ คือคำตอบ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เราจะจากกันไปแล้ว ข้อนี้เขาบอกว่า absolute u ไม่ใช่ absolute ละ เวกเตอร์ u เท่ากับ สาม ไอ บวก สอง เจ บวกลบ สอง เค และเวกเตอร์ v เท่ากับ สี่ ไอ ลบ สาม เจ บวก หนึ่ง เค จงหา u cross v i x เนี้ยเขาเรียกว่า cross กันนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือเราตั้งอันนี้ก่อนค่ะ เราตั้ง i j k นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ i ของ u กับ i ของ v แล้วก็ เอ่อ j ของ u กับ j ของ v เราตั้งเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คือ u อยู่ข้างบน v อยู่ข้างล่าง ดังนั้นทำแบบนี้ค่ะ นี่เราจะทำให้ดูนะคะ คือ สาม ไอ ก็คืออันนี้ ส่วน สี่ ไอ ของ v ก็คือ สี่ สอง ลบสาม ทุกคนอย่าลืมเครื่องหมายนะคะ เราต้องเอาด้วย โอเคไหมคะ ก็คือลบสองกับหนึ่ง นี่ค่ะ ซึ่งนั้นเราก็เราจะทำสูตรอันง่ายก่อน อันง่ายก็คือเราจะโดยเราจะเอาสองบรรทัดเนี้ยมาตั้งตรงนี้ เข้าใจไหมคะ จากนั้นเราก็ใส่เลยใช่ไหมคะ นี่สามสี่สองลบสามนี่ i กับ j แล้วก็โยงแบบนี้เลยค่ะ นี่ทุกคนดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆโยงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็โยงแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่จากนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
มุมบนเครื่องหมายติดลบ
นะ โอเคค่ะ แล้วก็ทุกคนจำตรงนี้ให้ดีๆนะคะ ก็คือถ้าลง ถ้าขีดลง แสดงว่ามันคือบวก ถ้าขีดขึ้น ขีดขึ้น มันคือลบ จำเอาไว้นะคะ อันนี้เราจะทำของขีดลงก่อนใช่ไหม เราขีดแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ไฮไลท์ ขีดลงก็คือแบบนี้ใช่ ขีดลง อันนี้คือบวก โอเคไหมคะ เราก็ตั้งเลยขีดลงของบวกเป็นแบบนี้ ก็ตั้งตรงนี้เลยใช่ไหม ตั้ง ก็คือ I ของนี้เอามาคูณกันใช่ไหมคะ เราเอาพวกนี้เราเอาพวกนี้มาคูณกันในในขีดของมัน โอเคไหมคะ
I ด้วย
แล้วก็ใส่ i ด้วยนะคะ i i ก็คือ
คูณกับ I ด้วย
คือคูณกับ i ด้วย โอเคไหม โอเค จากนั้นก็จะได้ สอง หนึ่ง สอง ก็จะได้ สอง i จำเอาไว้นะคะ ถ้าขีดลงก็คือบวก ถ้าขีดขึ้นก็คือลบ โอเค จากนั้นก็ของ j ต่อ ก็ใส่เครื่องหมายเลยนะคะ คือลบสองกับสี่ สอง สี่ แปด ก็จะได้ ก็จะได้ลบแปดตรงนี้ จะได้ลบแปด มึง ตรงเนี้ย ลบสองคูณแปดคือลบแปดเลยใช่ไหม เหมือนเดิมนะคะตรงนี้ หรือก็คือ หรือก็คือ เหมือนเดิม ไม่ถึงเครื่องหมายนะคะ โอเค จากนั้นก็ของ k ต่อ สามคูณลบสามก็จะได้ลบเก้า k นี่ ต่อไปเราจะทำอันขึ้นต่อใช่ไหม อัน อันขีดขึ้น คุณจำเอาไว้นะ ขีดขึ้นก็คือลบ นี่เครื่องหมายเปลี่ยน นี่ของขีดขึ้น อันนี้ของขีดขึ้น มันจะไม่ตรงหน่อยนะคะ ทุกคนขออภัยด้วย นี่ ก็ทำสีฟ้าใช่ไหม จะได้ สี่ สอง แปด จำไว้นะคะ ขีดลงก็คือลบ สี่ สอง แปด ก็จะได้ลบแปด โอ้ ลืมเปลี่ยนค่ะ ลบ ลบ ลบแปด เค แล้วก็ตามเรียงตามนี้เลย โอเคไหม ลบแปด เค สาม สอง หก กลายเป็นบวกใช่ไหม ลบ ลบเจอลบกลายเป็นบวกหก แต่ว่าของเราขีดลงก็คือลบเหมือนเดิม ก็คือใส่ลบเหมือนเดิม ไป ก็จะได้ ก็ข้อต่อไปก็คือ หนึ่ง สาม สาม ก็จะเป็นลบสาม เจ นี่เราจะได้แบบนี้ก็คือ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือของขีดลง ส่วนอันนี้ของขีด ขีดขึ้น หลังจากนั้นเราก็มาจับคู่ได้เลยก็คือ อ่า I I กับ I J กับ J K กับ K โอเคไหม สอง I ก็คือลบสาม J สอง I ลบสาม J ก็จะได้เป็น เอ้ย ไม่ใช่ สอง I ก็ต้องลบกับ I สิ สอง I ลบด้วยหก I ก็จะได้สี่ I แปด J ลบด้วยสาม J ก็จะได้ลบเจอลบเอาเอามารวมกันใช่ไหม ก็จะได้ลบสิบเอ็ด J แล้วก็ลบเก้า K ลบแปด K ก็คือก็จะได้ลบสิบเจ็ด K นี่คือคำตอบของของ u dot เอ u cross v หรือจะตอบแบบนี้ก็ได้ สี่ i สิบเอ็ด j ลบสิบเอ็ด j ลบสิบเจ็ดลบสิบเจ็ด k นี่ค่ะคือคำตอบ จบไปแล้วกับการแก้โจทย์ สิบหก ข้อนะคะ หวังหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะ บ๊ายบาย